สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋า เดี๋ยวมื้อนี้สิพามาแกงคั่วเนื้อนะจ้ะ เนื้อเศษงามๆจ้ะ ใส่ผักหลายๆนะจ๊ะเนาะ ผักรวมนะคะ สารพัดผัก มักผักหยังก็ใส่ลงไปจ้ะ บวบงูบวบบ้าน ผักชีลาว ต้นหอม ผักอีตู่ค่ะ ผักกาดหญ้อบ้านเรานะจ๊ะ ไทกรุงเทพเพิ่นก็สิเอิ้นผักกาดขาวละมั้งจ้ะ ยอดผักหวานบ้านค่ะ ใส่ผักหลายๆนะจ๊ะเนาะ เพื่อสุขภาพ น้ำปลาร้าต้มมื้อนั้นจ้ะ บ่ต้องปรุงเครื่องหยังเลย ใส่น้ำปลาร้าถ้วยนี้ถ้วยเดียวพอเลยจ้ะ เครื่องปรุง ไปจ้ะพี่น้องจ๋า กับข้าวกับน้ำนำกันค่ะ เมนูบ้านๆนะจ๊ะเนาะ รับชมแล้วถูกใจกดไลค์กดติดตาม คอมเมนต์ทุกคอมเมนต์น้องโมตอบหมดเลยนะคะ แล้วก็ตามส่งกำลังใจให้ทุกบ้านเลยจ้า ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ขอบพระคุณทุกกำลังใจเลยค่ะ เครื่องหอมได้ที่แล้วนะคะ คั่วเนื้อไฟอ่อนๆ ใจเย็นๆนะจ้ะ คั่วให้เข้ากับเครื่องแกงที่เราโขลกไว้นะจ๊ะเนาะ เป็นกันจ้า เดือดได้ที่แล้ว เดี๋ยวสักพักเอาผักลงนะจ๊ะเนาะ ลงไปหมดแล้วปิดฝาจะเข้ากันนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันจ้ะ ลงไปแล้วจ้า นางเอกของเรา น้ำปลาร้าต้ม เอาละ ใส่ลูกโดดไปแล้วนะจ๊ะ ปิดไฟปิดฝาหม้อไว้จะเข้านะจ๊ะเนาะ มาจ้ะมาบัดนี้ ตักส่งพี่ส่งน้องบ้านละถ้วยละถ้วยนะจ้ะ เสร็จแล้ว แบ่งกันเด้อจ้าพี่น้องจ๋า เอาถ้วยมาใส่เอาจ้าพี่น้อง มาทุกบ้านเลยนะคะ โมตักให้บ้านละถ้วยละถ้วยเลยจ้า เสร็จแล้ว เป็นตาแซ่บบ่จ้า ขั่วเนื้อ